เออสบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องบ้าน
สบายดีพี่
เด้อ
นาวครับก็
น้อง
ครับ
มากินข้าวกันเด้อ
มาอ้วนมากินข้าวน้ำมันนี่
เดี๋ยวเราจะมากินข้าวนำกันไอ้ไอ้บักซี
เออ
ที่สบายดีทุกคน
กินก๋วยเตี๋ยวมานี่
กินก๋วยเตี๋ยวน้ำ
เออก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ต้มยำต้มยำมันเป็น
นี่
เอาไปเลิศถ้วยหนึ่งค่ะลูก
น้ำตก เดี๋ยวต้มยำ
ที่เอาถ้วยหนึ่งลูก
เอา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 
ลงมือแล้วบ่เนี่ย
บักซีก็บอกอ้วนใช่
เอาเอา
ได้ที่แล้ว
เอาเอา
ยังบ่พอ
โอ้มีหมูครบนี่เอา
ไปลวกเส้นมาอีกไหม
ฮะ
มีหมูมีหมู
มื้อนี้ก็มีหมู
เอา เอา
หมูก๋วยเตี๋ยว
เห็ดเพอกินเองมานี่
ใช่กันเลย
ยังบ่มีแต่น้ำนะมันแก้นเข่า
นี่เอ้ย
เอาน้ำ
เนี่ยมันอยู่
น้ำนี่
ซุปไปนะ
ใช้ใช้น้ำบ่น้ำมันน้ำกินนี่แหละ
ให้ถ้วยให้ให้จานแม่
บักนั้นก็บอกคือเอา
เอ้ยน้ำเอาถ้วยจานหน่อยตั้งถ้วยมาเอาถ้วยมา
พอกันกันเนาะ เราถ้วยมาแม่จานก็ได้
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้เราหน่อยอันหนึ่ง
ให้เฮ็ดให้
มีแล้วว่าความอ้วนนะ
เล็กน้อยให้ก่อน
อ้วนกินกับบักชีบ่
เออก็กินเลยเออ
ผู้ใหญ่
โอ้กูบ่ได้นี่นี่นี่ได้เลยนี่
ธรรมดาผู้ใหญ่กินก่อน อันนี้มาให้เด็กน้อยกินก่อน
ทำไมอีกนะ
ไม่ได้
สุลมุนกินน้ำกันแล้วนะ
เอาบักนั้นไปใช้อีกบ่นี่
เออเอากินเลย
แป้ถ้วย
ผู้ใหญ่เกิดก่อน
เพชรบ่อ้วน
กำลังตัวหามันไง
อ้วนเพชรบ่
เอาจานเอาชามใหญ่เลย
โอ้ยหมูมันเลย
เออเอาหมูต่ออีก
ชามใหญ่แต่เส้นน้อย
อ่ะน้ำมาอีกนะ
อ่ะเบิ่งเขาเบิ่งใกล้ๆจะได้เห็นเส้น
มาเด้อมาเด้อ
มันดนเนาะเนี่ยพ่อ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเด้อมันนี่เด้อหม้อกระดำดำ
มันดนจะไม่ได้เข้ากล้องออกทีวีมันตกใจได้คนเฮาเนาะ
ไปเลยปะ
อะ
ฝากติดตามช่อง
อายกมายกมา
เอาเอาเติมน้ำเติมน้ำ
ลุงเป็ดเด้อเพิ่งเฮ็ดช่องใหม่เนาะ
แมน
สิได้เป็นพระเอกกับบาทนี่แหล้วยังขาดแต่นางเอก
เอามานี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราแหน่พอได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปของลุงเป็ดเนาะเอออ่าลุงเป็ดสนามไซ
เออ เบิ่งเอาลูกลูกลูกเป็นสนามไซไปสิ เออมากินกันมากันเด้อ
มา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 
ซ่องนะ
ลองซีมกันเด้อนี่
บอซื้อ
ยกเลยนี่
เฟอ
ซื้อซ่องนะลุงเป็ดช่างเป็ด
เออ สั่งเป็ด
ทำน้ำใช้นะฮะลุงเป็ดมาโลด
อืม
กินเฟอต้มยำมื้อนี้
ไปกินเฟอกัน แช่จะบ่สองคนนี่ฮึ
เฟอร์สามัคคีเนาะ
แช่จะบ่อ้วนแช่จะบ่ซีมันเพชร
อืม
เป่าเลย
บ่ลูกเพชรบ่
เมื่อให้เสือ
ร้านบ่าวบ่กระโตดร้านบ่าวหน้า มากินข้าวกันมานี่
เอาพวงไหมลูกอ่ะ
ร้านบ่าวสุภาพเนาะ
คือแบบบ้านนอกๆแล้วเนี่ย
เป็นไม้เด็กนี่
พอทำไมเขาก็ใส่แต่มือเนาะ
อืมต้มข้าวหมูเนาะ
บ่เคยคิดไปถูเฮาก็ได้
อันนี้ผักเคียง
เบิ่งกินข้าวพร้อมได้เนี่ยอืมเอาข้าวพร้อมข้าวเหนียว
แซ่บอย่างอร่อยอร่อย
อืม
ก๋วยเตี๋ยวสามัคคี
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินด้วยกันเด้อยกกินเลยเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวได้ลูกสิ้นนะ
อืมอืม
มันนั่งอยู่ศาลาศาลาน้อย
ได้ละบ้าน
ล่าเขาก็สร้างแล้วเนาะ
อืมกินหมอนกินมือ
สร้างแล้วก็มานอยู่เนี่ย
น่ะ
อ้วนยกขึ้นอ้วน
เอ้า
เบิ้งในใส่มาอ้วนนี่
อ้วนเพชรเต็มโอ้เพชรอ้วน
มาจากบ้านเนาะ
เพื่อมึงจะได้กินแต่
ลังลังนัน
ทักทายพี่น้องด้วยอ้วน
เก็บไว้เลยไว้กู
ทักทายพี่น้องด้วยอ้วน
ทักทายในอ้วน
แซ่บบอ
มันไม่ติดจานค่ะไม่ติดจาน
เอาให้หมอนี่แน่หมอนี่เขาไม่ได้มันเต็ม
อันนี้มาอ้วนนี่ให้
เอาน้องอ้วนไป
หมดตั้งกันนะ
สิค่อยอัน
เอา
เนี่ยไปก่อน
เฮ็ดคลิปแบบนี้คุมือคุมือเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามสั่งเป็ดลุงเป็ดหน่อยเด้อ
นี่ตังให้ดีหน่อย
ให้แม่ตัก
เฮ็ดคลิปใหม่ยังบ่จัก <laughs> ถ่ายกันมือละสองสามคลิปเนาะ
เอามาช้อนมา เอาจานมาอ้วนมา
สามไทเชโนเด้อ
ไผอันฮู้ห่านยังบ่ฮู้กะมาเด้อสนามไซเซโนหันอาหารลุงเป็ดเนาะเพิ่นก็สิอยู่แบบนี้คุมือบ่ <laughs> มาเลยเฮ็ดเพิ่นโลดเนาะ
ว่าเสียอยากเดียวที่จะเอาไป
ไม่กินก็ไม่กินตับ
เอามาเลยไปกินไหม
ไปเอาไปให้ปักนั้น
ได้ เย่
เอ๊ะ
ไปไปเดี๋ยวเอา
จาน
เอา
น้ำอ้วน
แซ่บป่ะ
ทอดนะมันเอาบ่วงมากันหนึ่งลูก
ต้มข้าวหมูนี่
เอาทอดในนี่ให้มันเลย นี่นี่เอา
ที่มันป้าเต็มเสือไปเลย เอาไปน้ำเอาน้ำ
น้ำดื่มมาด้วยเด้อน้ำดื่มใส่เหยือกมา
นี่นะยังบ่เผ็ด
ข้าวทองอ่ะนี่
ข้าวพร้อม
เมื่อหน่าเห็นเวียกแล้วว่างแล้วก็สิไปกินน้ำพอหวันไปถ่ายน้ำพอหวันน้ำเนาะพอหวันไม่น้อยหาเอาตามเอายังไปกินนั่นแหละ
ต้องว่างไหมเนาะ ผักข้าวทองบำรุงร่างกาย
พ่อบ่ได้ไปให้บอกพอวันโดนเลยเนาะโดนแล้วบ่ตั้งแต่นั้นพุ่นเลยเนาะตั้งแต่ก่อสร้างผมบ่
มีแต่เตียวมายาม
อืม
มัน
มีแต่พอวันมาหา มาตึกปลากินกันสนาจะไปหาเพิ่นไปหากินข้าวน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
คนถ่ายบอกเขากล้องมานะ
ใส่นะ
จริงของเนี่ย
เอาเขาคือบ่เอาสวยน่ะ มาเลยแม่อ้วนยังบ่ได้เบิดสั่งมากินได้ไหมบักชีเด้บักชีมาเร็ว
ปีแล้ว
เอามาให้แม่ขวดนึงน้ำอ่ะ
เด้อเอาเด้อ นี่ข้าวหมูย่าง
เมื่อหน้าสิให้อัน
เรียกว่าคอหมูต้มเลยค่ะ
อืมหมูต้ม
เมื่อหน้าจะให้เมียสั่งเป็ดกินตำบักหุ่งแซ่บๆให้เบิ่งตำบักหุ่งแซ่บๆเผ็ดๆเนาะพี่น้องเนาะ
ได้แล้วมั้ง
ใส่ลงกระแจเวีย
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อ
แล้วจะได้ จะไปเป็นน้องเด้
คลิปหน้าบา
อเอ้า ลา
บายบาย
ย
จบคลิป
จะ
ลาคลิป
เพียงเท่านี้
ได้จบคลิป
เด้อ
เด้อ
กับบัดนี้เออฝากติดตามไปเด้อลูกเป็ดคลิปเออแซ่บบัดนี้
จบคลิปแค่นี้นะ บาย
<laughs> บ๊ายบาย
เดี๋ยวลุงเป็ดเราเช็ดคลิปให้ทุกมื้อเนาะ
ไปเวียดแหละ พอบ่ มันก็เจ๊เฮือนนะ